สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้เสนอเรื่องวางแผนรองรับกับความเสี่ยงพิการ ในปัจจุบันจำนวนผู้สูงอายุและผู้พิการของประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้โครงสร้างประชากรของประเทศไทยเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างเต็มตัวพร้อมกับปัญหาสุขภาพและเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่สูงขึ้น ในขณะที่ความสามารถในการหารายได้อาจลดลงส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจการจ้างงานการจัดสรรทรัพยากรทางด้านสุขภาพและสังคมในปัจจุบันเพื่อลดปัญหานี้การวางแผนเพื่อรองรับการพิการและทุพพลภาพจึงเป็นทางออกหนึ่งของปัญหาเพื่อลดภาระทางการเงินของครัวเรือนและสังคมที่อาจเกิดขึ้นแต่ในความเป็นจริงกลับพบว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่ได้วางแผนจากข้อมูลยังพบว่าคนพิการส่วนใหญ่อาศัยอยู่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะนอกเขตเทศบาลมีปัญหาในด้านการเคลื่อนไหวหรือร่างกายส่วนใหญ่เข้าสู่วัยสูงอายุแล้วประสบปัญหาในการประกอบอาชีพและมีโอกาสที่จะเกิดภาวะล้มละลายจากค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพสูงถึงแม้จะมีประกันหรือสวัสดิการแล้วก็ตามและยังพบว่าผู้สูงอายุมีการซื้อประกันสุขภาพเอกชนเพียงร้อยละ แปดจุดสี่ เท่านั้นแต่กลับมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าเนื่องจากประกันสุขภาพเอกชนที่ไม่ครอบคลุมทุกโรคดังนั้นแนวทางในการวางแผนคุ้มครองทุพพลภาพควรจะต้องเริ่มต้นจากการวิเคราะห์ความเสี่ยงของทุพพลภาพว่าควรจะจัดการด้วยวิธีใดและลงมือวางแผนเพื่อรองรับกับความเสี่ยงดังกล่าวตั้งแต่วันนี้เมื่อพิจารณาตามหลักการจัดการความเสี่ยงพบว่าทุพพลภาพจัดเป็นหนึ่งในความเสี่ยงภัยส่วนบุคคลในด้านความเสี่ยงภัยจากการมีสุขภาพไม่ดีหรือการทุพพลภาพแม้จะมีโอกาสเกิดขึ้นต่ำแต่สร้างความเสียหายทั้งส่วนบุคคลและครอบครัวรวมถึงการสูญเสียรายได้เป็นอย่างมากการจัดความเสี่ยงที่เหมาะสมคือการโอนความเสี่ยงแต่การจะไปถึงการทำประกันเราควรสำรวจเสียก่อนว่ามีสวัสดิการอะไรที่พอจะมีอีกบ้าง แม้ว่าความเสี่ยงในการพิการหรือทุพพลภาพจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ต่ำเมื่อเทียบกับสัดส่วนของประชากรไทยในปัจจุบันแต่พบว่าความรุนแรงของผลกระทบจากการพิการหรือทุพพลภาพอาจสูงมากจนเกิดการล้มละลายขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มสูงอายุที่มีปัญหาสุขภาพและเศรษฐกิจรุมเร้าการวางแผนรองรับความเสี่ยงดังกล่าวจึงควรที่จะวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆเนื่องจากการทำประกันตั้งแต่แรกโดยนอกจากจะมีค่าใช้จ่ายไม่สูงมากยังช่วยลดความเสี่ยงในการถูกปฏิเสธการทำประกันเนื่องจากปัญหาสุขภาพอีกด้วย นอกจากนั้นยังควรต้องทำประกันให้ครอบคลุมทุกโรคทุกอาการที่อาจเกิดขึ้น รวมถึงประมาณการทุนประกันคุ้มครองทุพพลภาพถาวรให้มากพอกับความต้องการของแต่ละบุคคล เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการบรรเทาภาระต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นจากการพิการและทุพพลภาพได้ด้วยการวางแผนเพื่อคุ้มครองทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงได้ ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ประชาชาติ ดอท เน็ต